สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพฤหัสที่ 20 กุมภาพันธ์ ราคาทองคำสปอตทำ All-time High ใหม่แตะ 2,946 ดอลลาร์ ทะลุ All-time High เดิมที่ 2,942 ดอลลาร์ แต่ก็มีแรงเทขายออกมาทำให้ปิดตลาดเมื่อคืน ลดลง 2 ดอลลาร์ ปิดที่ 2,933 ดอลลาร์ เงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นแล้วก็แรงเทขายทำกำไร ทำให้ราคาทองคำปรับตัวลง ซึ่งทองในรูปของเงินดอลลาร์นะคะให้ผลตอบแทนถึง 12.4% แล้วนะคะภาย เพียงไม่ถึง 2 เดือน นักลงทุนยังพาเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยหลังจากที่ทรัมป์เนี่ย ประกาศเก็บภาษีสินค้า รอบใหม่นะคะเป็นรถยนต์ แล้วก็เซมิคอนดักเตอร์ยานะคะรถยนต์ 25% เซมิคอนดักเตอร์แล้วก็ยาเนี่ยอัตรา 25% หรืออาจจะสูงกว่า คาดว่าจะมีผลบังคับใช้ก็คือวันที่ 2 เมษายนนะคะทรัมป์ให้เหตุผลว่าช่วยลดการขาดดุลการค้าของสหรัฐอเมริกา ทำให้การผลิตในประเทศดีขึ้นนะคะ การเปิดเผยรายงานการประชุมเฟด นะคะก็เฟดกังวลว่าเงินเฟ้อยังสูงอยู่ แล้วนโยบายภาษีสินค้านำเข้าเนี่ย อาจจะทำให้เงินเฟ้อ พุ่งสูงขึ้นแล้วเงินเฟ้อไม่ได้ลดลงสู่เป้าหมาย 2% นะคะเพราะ ก็เป็นผลอันหนึ่งที่ทำให้เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมาด้วย เฟดคง น่าจะตึงอัตราดอกเบี้ยที่สูงต่อไปอีก น่าจะพอสมควรทีเดียวนะคะถ้าเกิดเงินเฟ้อไม่ได้ลดลง ปัจจัยบวกมีเข้ามา UBS ปรับเป้าหมายราคาทองคำสิ้นปีนี้เป็น 3,100 ดอลลาร์ให้ 2 เหตุผลนะคะความต้องการทองคำ จากธนาคารกลางทั่วโลกที่แข็งแกร่งกว่าที่คาดไว้ แล้วก็มี ประเด็นเรื่อง ท่ามกลางความไม่แน่นอนสูงจากเศรษฐกิจโลกนะคะจะเกิด stagflation ไหมมีความขัดแย้งระหว่างประเทศนะคะ แต่ว่าก็มองว่าปี หน้าเนี่ยทองคำก็อาจจะ ย่อตัวลงแต่ก็ยังอาจจะอยู่เหนือ 3,000 ดอลลาร์อยู่นะคะ ทางด้านกองทุน SPDR ซื้อทองคำติดต่อกันเป็นวันที่ 2 ซื้อ 8.04 ตันนะคะตัวเลขถือว่าน่าสนใจทีเดียว SPDR เริ่มมีการเคลื่อนไหวแล้ว ส่วนคืนนี้ติดตามจำนวนผู้ขอสมัครว่างงาน ตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น 2,000 รายเป็น 215,000 รายนะคะอย่างน่าสนใจในการติดตาม ดัชนีกิจกรรมการเฟดของ เฟดสาขาฟิลาเดลเฟียเดือนกุมภาพันธ์นะคะก็ตลาดประเมินว่าอาจจะลดลงเหลือ 19.4 แล้วก็ดัชนีชี้นำภาวะเศรษฐกิจเดือนมกราคม ตลาดคาดการณ์ว่าจะทรงตัวค่ะ หลักๆก็ดูผู้ขอสกันว่างงาน แนวโน้มราคาทองคำคาดว่า sideway up นะคะ น่าจะปรับตัวขึ้นได้ต่อดูจากแรงซื้อที่มีเข้ามา เวลาทองคำปรับตัวลงมาทีไรก็มีแรงซื้อเข้ามาทุกที แนวรับ 2,920 ดอลลาร์ 2,910 ดอลลาร์ แนวต้านให้ที่ all time high 2,946 ดอลลาร์ ผ่านขึ้นไป 2,950 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน 8 ครั้ง ขายออกช่วงเย็น 46,950 บาท เพิ่มขึ้นถึง 500 บาทค่ะ แนวรับ 46,700 บาท 46,600 บาท แนวต้าน 46,950 บาท และ 47,000 บาท คำแนะนำการลงทุนนะคะมีอยู่น่าจะถือต่อไปได้เลย โดยเฉพาะการลงทุนระยะยาว โกลด์ฟิวเจอร์ซื้อที่ 2,920 ดอลลาร์ ตัดขาดทุน 2,910 ดอลลาร์ โกลด์ไลฟิวเจอร์ซื้อ 2,928 ดอลลาร์ ตัดขาดทุน 2,918 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาท เดือนหน้าอ่อนค่าลงประมาณ 10 สตางค์นะคะ 33 บาท 71 สตางค์ เป็นผลจากที่เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าก็แข็งค่าขึ้นไม่เยอะ เงินบาทให้แนวรับ 33 บาท 50 สตางค์นะคะ แล้วก็แนวต้าน 33 บาท 80 สตางค์ USD Future แนวรับ 33 บาท 45 สตางค์ แล้วก็แนวต้าน 33 บาท 75 สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ